วันนี้ทำกินเองมีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ นั่นก็คือผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง สีสันจัดจ้านเข้มข้นรสชาติอร่อยทำง่ายแบบนี้ครับ อันดับแรกตั้งน้ำจนเดือดนะครับ จากนั้นก็นำหน่อไม้ดองลงไปต้มสักสิบนาทีนะครับ ในน้ำเดือดจัดๆครับ วิธีนี้จะช่วยทำให้หน่อไม้ดองลดเปรี้ยวแล้วก็ปลอดภัยลดเค็มลงไปด้วยครับ จากนั้นก็นำน้ำออกนะครับ ให้เหลือแต่หน่อไม้แบบนี้ ตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ จากนั้นนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับ ตามด้วยกะปิเล็กน้อยนะครับ ผัดต่อจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีในน้ำมันแบบนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนครับ พอเราผัดสักครู่นะครับ จนเหลืองหอมได้ที่แบบนี้แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลย ไก่วันนี้ผมใช้เป็นน่องติดสะโพกนะครับ เนื่องจากจะมีทั้งกระดูกหนัง แล้วก็เนื้อมันจะฉ่ำมากครับ ส่วนนี้ครับ พอใส่ลงไปแล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าจนไก่เริ่มสุกก่อนครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแรงมากครับ พอไก่เริ่มจะสุกในบางส่วนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยครับ เพื่อจะเคี่ยวให้ไก่สุกดีครับ เนื่องจากไก่ส่วนนี้ติดกระดูกจะสุกยากกว่าเนื้อล้วนๆสักนิดนึงครับ ก็ต้องเคี่ยวสักหน่อยนึงครับ หลังจากนั้นตั้งไฟเคี่ยวได้เลยครับ พอไก่สุกดีเรียบร้อยหน้าตาออกมาแบบนี้ก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปครับ ที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะครับ คลุกเคล้าสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้หน่อไม้ดองดูดน้ำพริกแกงต่างๆเข้าไปก่อนครับ รสชาติจะได้เข้มข้นด้วยครับ หน่อไม้ดองเนี่ยเราต้มมาจนสุกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องผัดนานอีกแล้วครับ ระหว่างนี้นะครับ ปรุงรสชาติได้เลยโดยเริ่มจากน้ำตาลปี๊บครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว ผงปรุงรสไก่เล็กน้อยนะครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยนางรมครับ อันนี้เพิ่มกลิ่นหอมแล้วความนัวของเมนูนะครับ จากนั้นนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็รอให้น้ำตาลปี๊บละลายดีด้วยครับ พอเราผัดมาสักครู่นะครับ น้ำตาลปี๊บละลายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เร่งไฟแรงๆได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ใส่พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าต่อรอจนกว่าพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราจะสุกสลดดีครับ จะได้มีกลิ่นหอมฉุนครับผม แล้วก็เมนูเราจะไม่เสียง่ายด้วยครับ พยายามผัดให้ทุกอย่างสุกครับ จะสามารถเก็บไว้ทานมื้อต่อๆไปได้ง่ายครับ ไม่ค่อยบูดเน่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองครับ สูตรนี้เข้มข้นมากกินกับข้าวสวยอร่อยมากๆ ทำง่ายนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนเลยครับ หน้าตาออกมาแบบนี้ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ ผมจะไปหาวิธีทำส่วนผสมมาแบ่งปันเพื่อนๆ สำหรับจานนี้ผมขึ้นอัตราส่วนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถจดนำไปทำได้เลยครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำกินเองด้วยครับ สวัสดีครับ